จมหยังดูแท้ฮะเดี๋ยวก็ยิงทิ้งเลยเนี่ย
คุณคุณวินจะยิงใครอ่ะไปดูค่ะไปดูค่ะ
นี่บอกโอ้ยบักวินบักวินโอ้ยโอ้ย
นั่น
โอ้ยหักเลย
ก็เล่นเป็นเด็กน้อยจังสี่แหละจังถือสั่งเท่อยู่เนี่ย
โอ้ยคอยพูดแล้วคอยพีชเว้ยเดี๋ยวหาสั่งใหม่ดอกจมอยู่หั่นละ
หาทำไม มันเปลี่ยนเฮือน
เชอเชอเชอนี่เขาเถียงกันเรื่องอะไร
คือพี่เอิร์ธอะค่ะเขาฝากให้พี่วินเนี่ยหาช่างมาซ่อมหลังคาบ้านในห้องเชอกับพี่วินนะคะ แต่คราวนี้พอจ่ายเงินไปงวดแรกปุ๊บช่างเทปั๊บเลยค่ะ
เทงาน
เทโพเท เทงานนั่นแหละค่ะพี่พลาจะชงทำไมคะเนี่ย
นี่ ผู้พี่เรียกช่างมาซ่อมบ้านเหรอ
เออ
เมื่อไหร่
ก็จริงๆต้องมาวันนี้แต่ว่าช่างเขาเทเพราะบักวิน
ผมถามว่าคุยกันเรื่องนี้เมื่อไหร่ทำไมผมไม่รู้เรื่องอ่ะ
ทำไมแกต้องรู้ด้วยฮะเป็นนายหน้ากรมแรงงานหรือไงหรือว่าแกจะไต่ขึ้นไปบนหลังคาซ่อมหลังคาเองฮะบักสไปเดอร์แมน
โอ้ยคือผมก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เหมือนกันปะผมก็มีสิทธิ์ต้องรู้มีสิทธิ์ต้องตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับบ้านเหมือนกันอ่ะ
โอ้ยบักซันแกเพิ่งช่วยผ่อนบ้านได้เดือนสองเดือนเองพวกฉันเนี่ยแบกรับภาระมาตั้งกี่ปีแล้วบักฮัม
เออคือพวกฉันเข้าใจว่าแกยุ่งเว้ยไหนจะยุ่งเรื่องไอ้คุณสายฟ้าอะไรนั่นอีก
เออ
บอกไปแกก็ช่วยอะไรฉันไม่ได้หรอกเว้ยเรื่องบ้านเนี่ยพวกฉันจัดการเองได้เว้ย
อืม
นะ
จัดการ จัดการได้เหรอแล้วทำไมช่างที่พี่วินเรียกมาถึงเทงานอ่ะ โธ่นี่ผมเนี่ยทำงานหาเงินได้มีความรับผิดชอบตัวเองได้รับผิดชอบบ้านหลังนี้ได้เหมือนกันนั่นแหละ หยุดมองว่าผมเป็นเด็กได้ละ
คน เอ้า ย้อนจับให้ตัวได้ไงสิล่ะฮะเฮ้ยทำไมว่าพวกฉันอีก
มาแล้วค่ะ
มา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  เฮ้ย ทำไมไม่ตักกันดีอะเชอ
ก็เห็นพี่วินชอบโดนเท
โอ้
โดนแซวโดนแซว
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วนี่พี่พอล่าไม่กลับบ้านไปกินข้าวกับพี่จืดเหรอคะ
ไปกินกับจืดคงเงียบอยู่นี่น่าจะด่ามาเพียบค่ะ
เฮ้ยสวยแล้ว
มีหยังเบิร์ด
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
สวยหยังสวยหยัง
ข่อยเรื่องมาแกงเขียวหวานเขาตู้เย็นเสียเบิดหมอเลย
ว่าบักโอ้ยบักเอิร์ธไอ้บักซัวเอ้ยฮะ
บักทีปอดนี่บ่ต้องมาจมเลยคอยให้ได้กินสู้มือแต่มือนี่คอยพลาดซื่อๆบ่คือเจ้าดอกเอิญสั่งมาเฮ็ดกระถือเท่เว้ย
มันเกี่ยวหยังกันฮะอย่ามาโยงไปโยงไปที่นะเว้ยบักกระเทยเถา
บ่ได้
แกมาโยงแกเขียวหวานกับโอ้ย
เศร้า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 
ยังอีกแล้วบัดนี้
อยู่แตกตื่นกันเลยผมนี่จัดการมื้อเย็นมาให้เรียบร้อยแล้ว
ฮะ
พี่ซันไปซื้อตอนไหนอะคะ
เมื่อกี้เนี่ยพี่เดินเข้าไปในครัวแล้วจมูกพี่เนี่ยก็ได้กลิ่นรู้สึกว่าแกงเขียวหวานเนี่ยมันเริ่มจะบูดแล้วท่าไม่ดีพี่เลยเดินไปเปิดตู้เย็นตู้เย็นเนี่ยก็โล่งพี่ประเมินแล้วว่ามันไม่พอทำอาหารมื้อเย็นวันนี้แน่นอนพี่ก็เลยออกไปจัดการมาให้ นี่เลยมีทั้ง ลาบของโปรดพี่เอิร์ธ
เฮ้ยเฮ้ยมีลาบพี่ด้วยเหรอน้องชาย
นี่ นี่อะไรอะไร
ต้มขม
ของโปรดพี่
อืม
และนี่
มาบ่ฮ้อนติเนี่ย
บอก
เนื้อย่างมันพิเศษของโปรดเชอ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ส่วนของพี่พัลล่านี่เลย
อืม
แทะถั่วฝักยาวไป
เอาไว้ คนนะคะไม่ใช่อัปปะก้า
อ้าวก็พี่บอกผมเองว่าพี่จะไปกินข้าวกับพี่จืดผมก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรมาเผื่อไง เป็นไงผมจัดการปัญหาทุกอย่างในบ้านได้เป็นอย่างดี
ซ้ำนี่มาเว่าไง ซ้ำต้มขมซื่อๆเนี่ยเด็กน้อยก็ไปซื้อได้
แต่ผมก็ทำได้ดีกว่าพี่แล้วกันเป็นพี่พี่มีปัญญาทำหรอก
เฮ้ย
เออพี่เอิร์ธ
ครับ
ส่วนเรื่องช่างที่มาซ่อมบ้านเนี่ยผมหาช่างในแอปพลิเคชันได้แล้วนะพี่
เหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะมาที่บ้านแล้วก็ดูหน้างานแล้วก็ประเมินอีกที
เฮ้ยจริงเหรอวะ
อืมแล้วผมการันตีนะว่าช่างจากที่นี่เนี่ย ทำงานดี
อ่า
ทำงานไวและที่สำคัญเนี่ยมีความรับผิดชอบ
อ่า
ไม่เทงานเหมือนช่างพี่วินแน่นอน
เออ
แหมก็ว่าจะไม่พูดแล้ว ขอสักนิดเนื้อกันน้องซันแบบนี้สิคะที่เขาเรียกว่าพึ่งพาได้ไม่เหมือนบางคนนั่งหัวโดดต้องรอให้คนเอาข้าวเอาของมาประเคนนะคะ
ว่าใคร
ว่าพอลล่าเองค่ะ เดี๋ยวกลับไปกินถั่วฝักยาวดีกว่าเขาอุตส่าห์ซื้อมาฝาก
ไปไปแกะแกะไปเชิญแกะ
แกะแกะแกะ
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ